นี่คือปิ๊เล็ก หญิงกำพร้าธรรมดาธรรมดาคนหนึ่ง ในคืนวันหนึ่งเธอได้ไปงานปาร์ตี้หน้ากากของชนชั้นสูง และได้พบชายหนุ่มปริศนา ทั้งคู่ตกหลุมรักกันอย่างรวดเร็ว และด้วยความเมาจึงทำให้เกิด One Night Stand กันเกิดขึ้น โดยที่ปิ๊เล็กไม่รู้เลยว่า คืนนั้นจะทำให้ปิ๊เล็กนั้นตั้งท้อง และความซวยของปิ๊เล็กคือ ผู้ชายคนนั้นเป็นใครมาจากไหน หน้าตาเป็นยังไง ปิ๊เล็กก็แทบจะลืมไปหมดแล้ว เพราะความเมาล้วนๆ ปิ๊เล็กตัดสินใจเป็น single mom และกู้เงินทั้งหมด หนึ่งแสน เพื่อที่จะมาเปิดธุรกิจ แต่ดันซวย โดนนายหน้าโกงเงิน พื้นที่ที่คิดว่าจะทำเป็นธุรกิจเป็นพื้นที่ร้าง แถมยังไม่มีน้ำไม่มีไฟให้ใช้อีก เงินก็ไม่เหลือสักบาท แล้วจะทำยังไง จะใช้ชีวิตอยู่ยังไง มาเป็นกำลังใจให้ปิ๊เล็กกันนะคะทุกคน สวัสดีนะคะ หลังจากเราเปิดเรื่องกันมาแบบเหมือนดราม่าดราใจนะคะ เรามาพบกับปิ๊เล็กนะคะ ซึ่งเราอยากจะทำการรีวิวนะคะ แพ็ค Royalty นะคะ เปิดกำเนิดแบบอ่า Rag to the Riches ของเรานะคะ เริ่มต้นจากศูนย์ แต่เราก็จะไม่ได้ศูนย์มาก คือเรายังพอมีบ้านให้อ่าอยู่นะคะ แต่ก็คือแทบไม่มีน้ำไม่มีไฟนะ โหดอยู่ อ่า ก็อาจจะไม่ได้แบบแพ็ค Royalty ซะทีเดียวนะคะ เป็นการแบบมาเล่น อ่า ให้เห็นนะ คือช่วงแรกๆเนี่ยอาจจะผสมแพ็คหลายแพ็คหน่อย อ่า เราเจอกบนะคะ เราก็ไปขุดกบเลยเลยค่ะ มาดูซิว่าเราจะได้อะไรกบนะคะ เรามาดูหนี้ของเรากันก่อนดีกว่านะคะ ซึ่งเราจะเลือกผ่อนทั้งหมด สามสิบหก งวดนะคะ งวดละ งวดละประมาณ สองพันเก้าร้อยสิบเจ็ด ค่ะ โอ้โห โหดเลยนะ หนึ่งสัปดาห์ต่อหนึ่งครั้งจะรอดไหมต้องลุ้นดู นี่ แล้วเราก็ได้กบค่ะ กบอะไรอะ กบบนนั่งเก้าอี้ อ่า เสร็จปุ๊บนะคะ ขอดูซิว่ามีอะไร ก็คือกบที่ต้องคำสาปนะคะ เราจะต้องนะคะจูบเพื่อปลดปล่อยนะคะ ว่าเราจะแบบเหมือนเสี่ยงดวงอะ ว่าจะได้เจ้าชายกบหรือว่าจะได้แบบคนธรรมดาทั่วไป อ่ะจูบเลย จูบเลยจ้ะ จูบ ดูซิใครจะออกมาคะ เร็ว เจ้าชายกบ อู้ โอ้โห โอ้โห <laughs> ไม่ได้เลยค่ะ อ้าว เจ้าชายกบบอกว่า เจ้าน่ะ มันไม่ได้ตรงสเปคของข้าเท่าไหร่หรอกนะ แต่จะลองดูไหมล่ะ ลองมาแต่งงานกัน เผื่อมันจะดีก็ได้นะ โห พี่กบ พี่ออกมา <laughs> พี่ยังกล้าพูดเหรอว่าหนูไม่ใช่สเปคพี่อ่ะ คือว่าตอนนี้นะคะ ลูกในท้องยังจำไม่ได้เลยค่ะว่าใครเป็นพ่อ ก็คือก็ต้องขอโทษด้วยไม่สามารถแต่งงานได้จริงๆนะคะ ขอโทษจริงๆนะคะ คุณเจ้าชายกบ โอกาสหน้าเนาะ เออ ไม่ตรงสเปคหนูเหมือนกันแหละ แหว <laughs> ปฏิเสธไปเลยปิ๊เล็ก เออ นั่นแหละ หายไปแล้วเขาก็จะหายไปนะคะ เอ้า เราขายได้เป็นร้อย เงินหาย อื้อหือ โอเค โอเค งั้นเราไม่งอก็ได้เราตกปลาตรงนี้กันดีกว่าทุกคน ที่เรามีบ่อตกปลาที่นี่นะคะ มันก็จะง่ายมากเลย เวลาเราแบบว่าไม่มีน้ำไม่มีไฟเราจะสามารถมาเก็บน้ำตรงที่ตกปลานี้นะคะ แล้วก็ปล่อยให้น้องปิ๊เล็กตกไปนะคะ จนเลเวลสี่ละ โอเค แล้วเราก็มาดูผลประกอบการนะคะ ขายได้ประมาณ สองร้อยห้าสิบสอง ก็ไม่เป็นไรนะคะ แล้วเราจะต้องแบบเป็นแบบคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวที่เก่งรอบด้านนะคะ สกง skill ธรรมชาตินะคะ จากบะ อ่า ภาคอะไร Enchanted by Nature นะคะ ก็ให้ขุดหาของกินอะไรไปก่อนนะคะ เรามีเงิน สองร้อย แล้วนะคะ คือตอนแรกๆเนี่ยเราจะต้องค่อนข้างแบบหาเงินน่ะ รีบๆหาเงินน่ะ โดยที่เขาบอกว่าเราก็ไปหาข้อมูลว่าการหาเงินเนี่ยก็คือปลูกผักปลูกอะไรนะคะ ในแบบว่าพื้นที่ที่ไม่มีน้ำมีไฟเนี่ยจะหาเงินได้สะดวก แล้วเราก็ไม่อยากวาดรูปไงทุกคน เพราะว่าการวาดรูปเนี่ยมันจะแบบซ้ำซ้ำซ้ำเจใช่ปะยังไงมันก็รวยไวอยู่แล้วอะ เดี๋ยวมันจะไม่ค่อยท้าทายเท่าไหร่นะ เออ ก็เคลียร์พื้นที่ไปก่อนนะคะ ตรงนี้เราจะเอามาไว้แบบปลูกผักปลูกอะไรนะ แล้วเราก็ขยายหลังคาค่ะ เพื่อที่จะปลูกพืชปลูกผักได้ทุกฤดูนะคะ ตอนนี้เรามีอะไรปลูกได้เราก็ปลูกไปก่อนเนี่ย เราตั้งใจว่าเราจะไปหาแก้วมังกรค่ะทุกคน ที่เมืองทาทาซ่านะคะ เราจะต้องแบบมีความหวังที่เราจะต้องได้แก้วมังกร เออ ก่อนที่เราจะไปที่อื่นนะคะ เราก็ขอแบบ เออ มาสำรวจเมืองดูก่อนว่าไปที่ไหนกันดีอะ เราไปที่บาร์แถวแถวบ้านเราก่อนนะคะ เพื่อที่จะไปขอใช้ส้วมใช้น้ำนะคะ แล้วก็ขอของกินฟรีได้นะ เออ ก็คือชมเมืองเล็กน้อย ก็ให้มันแบบพอมีความรีวิว <laughs> นิดนึง อ่า นี่บาร์นี้เลยทุกคน อุ๊ย มีคนดังด้วย เลิศๆค่ะ เดี๋ยวเราจะต้องไปขอลายเซ็นนะคะ เพื่อที่จะได้เอาลายเซ็นเขาอะมานะ ขายได้เขาว่าลายเซ็นขายได้ เออ เลิศไปเลย เจ๊จ๋าขอลายเซ็นได้ไหม เหมือนอีเจ๊จะงกนะคะ ไม่ให้เรา เพราะว่าตัวเราเหม็น เดี๋ยวเรางั้นเราขอไปแบบ เออ ทำความสะอาดตัวเองข้างบนก่อนนะคะ ดูข้างบนเรา นี่ไง มีห้องนงห้องน้ำ มีที่ล้างมือ โดยที่เราจะไม่ต้องไปคอยเก็บคอยอะไรนะคะ ในระหว่างที่เป็นคนจนอยู่เราก็ต้องเร่ร่อนนิดนึง แต่ลูกก็จะคลอดแล้วอะแก <laughs> จะรอดไหม คือความสะอาดนะคะ เราก็คือการมาล้างมือรัวๆบ้าง แปรงฟันบ้าง ก็แล้วแต่ความสะดวกของทุกคนเลย ในร้านนี้มีนาฬิกากุ๊กกูนะคะ นาฬิกาอันใหม่อันใหญ่บึ้มอันนี้นะคะ ซึ่งเขาบอกว่าจะสามารถทำให้มีเส้นทางลับได้ แต่เราเพิ่งรู้จักนาฬิกาอยู่แค่อันเดียวนะ มันจะต้องรู้จักแบบหลายๆที่ เราก็ซนก่อนทำให้มันพังเสร็จปุ๊บเราก็สามารถเดินเข้าไปหาความลับค่ะ เพื่อเราจะแบบเก็บความลับเอาไว้นะคะ ดูความลับแรกเราจะได้อะไรไหนดูซิ เขาก็บอกยาย ยายคุณโพล่าเนี่ยมีความสัมพันธ์กับ อ่า โจรนะคะ โจรมีแบบมีเรื่องราวอะไรกับโจรเนี่ย เออ แล้วเขาก็จะถามว่าเราอะจะเชื่อไหมนะคะ ถ้าเชื่อเนี่ยก็จะเกิดว่าคนคุณคอสเมกกับโบล่านะคะ กับบาซิลโรบินเนี่ย จะแบบเกิดอะไรขึ้น อ่า แล้วเราก็กดมาดูนะ โจรปล้นใจ อ่า เนื้อเรื่องโจรปล้นใจนะคะ คือโพล่านะคะ โจรปล้นใจค่ะ เราไม่รู้จักคุณชื่อโพล่าอะไรเนี่ยนะคะ แต่ว่าเรามี อ่า ความลับเนี่ยเก็บเอาไว้ก่อน อ่า เราไม่รู้จักจริงๆ อ่า ไม่เป็นไร เดี๋ยวถ้าเราเจอนะคะ เราก็จะแฉนะคะ ความลับเพื่อขูดรีดเงินได้นะ เออ เดี๋ยวไปหาอีก เพื่อมีอะไรเด็ดๆ ไม่มีอะไรเด็ดๆแล้วหรอแก ขออีกดิ อ่า นะ ข่าวต่อไป อุ๊ เขาก็จะบอกว่านะคะ ชายที่ชื่อบูรูโนคนคนนี้นะคะ ได้แอบใช้ตุ๊กตาวูดูนะคะ มีข่าว เราจะประมาณนี้ เราก็จะถามว่าเชื่อไหม ถ้าเชื่อเราก็จะมีตุ๊กตาวูดูอยู่ในกระเป๋าของคุณชื่อ ที่ชื่อบรูโมมานะคะ อ่า แล้วก็มาเช็คความรุนแรง มีความรุนแรงแล้วก็ข่าวมันก็จะซาไปเองนะคะ ภายในหนึ่งสัปดาห์ ซึ่งไม่รู้จักอีกแล้วค่ะ ใครคะ นี่นะคะ คือบรรยากาศบาร์ของเรา เดี๋ยวเราว่าเราจะย้ายที่แล้วนะคะ ที่ตรงนี้มันแบบว่าไม่แหลมเลย อ่ะ เราเปลี่ยนที่มาอีกที่หนึ่งนะคะ ซึ่งจะเป็นอีกเขตหนึ่งเนาะ ไม่รู้เขตอะไร เออ นี่นะคะ เป็นที่ที่แบบว่าสำหรับ อ่า ให้เด็กๆ หรือว่าให้ใครมาทำกิจกรรมนะคะ เป็น market อะไรอย่างเงี้ย หวี แหลมเลย มีครัว เราก็จะได้ทำอาหารนะคะ ถ้าเราแบบว่าอยากกินหรูๆเนี่ย เรามาทำที่นี่ เอาไว้ลูก ถ้าเราคลอดลูกแล้วลูกเราโต น่าจะแบบพามาเล่นที่นี่เนาะ อ่า หาเงินก่อนเถอะ นี่เราก็จะได้กินกับข้าวแบบร้อนๆนะคะ ไม่ต้องคอยกินอาหารไอ้แบบถูกๆอีกต่อไปหรืออาหารฟรีนะคะ ได้กินอาหารที่มี เออ คนท้อง แล้วก็ยังจะมีห้องนงห้องน้ำ โอเค เลิศเลย มีแบบที่ที่ดูแลตัวเองนะคะ ยกเว้นที่นอนอย่างเดียว ทำนู่นทำนี่ไปเรื่อยเราเจอเจ๊ค่ะ เจ๊ขอลายเซ็น เออ รอบนี้เจ๊ให้เว้ย เพราะเราไม่สกปรกไง เออ พอเราได้มาแล้วนะคะ เราก็กดว่าให้แบบให้เขาตีราคานะคะ เราก็จะได้ เอ่อ ขายได้ค่ะ ก็จะตีราคาว่าเอออะไรอย่างนี้นะคะ ยิ่งดาวเยอะ โอ้สามร้อย โอเค นี่เราเจอคนดังอีกคนนึงแล้วคุณพี่ขาขอด้วย ขอลายเซ็นด้วย เออ พี่เขาก็มาให้มาแล้วนะคะ แล้วเราก็จับน้องปิ๊เล็กอะมานอนก่อน อืม แล้วก็ค่อยให้เขาตื่นมานะคะ แล้วก็อะไรอะ ทำการตีราคาอยู่เหมือนเดิม อ่า ตีไปนะคะ แล้วก็น่าจะได้ราคา สามร้อย ค่ะ เอาขายเสร็จกลับบ้านกันดีกว่า กลับมาเคลียร์ของเคลียร์อะไรนะคะ เริ่มพอมีเงินเล็กน้อยแล้วนะคะ เตียงเราก็จะต้องแบบเป็นเตียงที่คุณภาพดี แล้วก็ภายในบ้านเนี่ยก็ควรจะแบบ ให้มันดูดีขึ้นมาอีกนิดนึงเนาะนะคะ ถ้าเราจะได้เศษเงินเศษทองอะไรมากขึ้นก็ช่างมันนี่นะคะ วิธีการเลือกว่าเนี่ยเราไม่มีน้ำไม่มีไฟใช้เนี่ย มันจะต้องกดมาตรงหน้าตรงนี้เลยนะคะ แล้วเราก็จะสามารถเลือกสิ่งสุขภัณฑ์ที่แบบว่าไม่ต้องใช้น้ำใช้ไฟได้นะคะ แล้วก็ต้องมีแบบว่าฝักบัวแล้วก็ โถส้วมเนาะ เพราะเราจะฉี่แตกไม่ได้นะคะ ถ้าฉี่แตกเมื่อไหร่เนี่ย เราจะมีข่าวเช้าค่ะ ให้ทุกคนไปลือได้เลย ก็เอาอันที่ถูกที่สุดไปก่อนแล้วกันเนาะ เออ เราก็ได้ซื้อตู้เย็นเล็กนะคะ เพื่อไอ้กระเป๋าแดงๆเนี่ย มันจะสามารถกินอาหารฟรีได้ แล้วก็อ่างล้างมือนะคะ เสร็จแล้วเราก็ซื้อเตียงมาหนึ่งเตียง อ่า ให้ในราคาถูกแต่แบบพอแบบพอนอนแล้วนุ่มนะคะ ซึ่งกระเป๋าแดงเนี่ยเราจะไว้แบบว่ากินอาหารแบบฟรีได้นะ ก็คืออาจจะไม่ค่อยอิ่มนาน แต่ว่าก็ยังดีกว่าไม่มีอะไรเนาะ นี่นะคะ บ้านหลังน้อยของเรา คือจะ จะดีจะช่วยยังไงนะคะ เราจะต้องไม่ฉี่ราดค่ะ เพราะกลัวมีข่าวเช้า นี่เห็นไหม แล้วก็กินหยิบอาหารมากินได้เลย และอย่างที่เราบอกเราต้องการตามหา ลูกแก้วมังกรนะคะ เราก็เลยมาตรงที่เมืองทาโรซ่า แล้วก็จุดตกปลาตรงนี้นะคะ เออ เราจะรวยนะคะ เราจะได้ไม่ต้องนะคะ ประหยัด เราจะได้มีเงินโดยที่แบบว่าสบายๆอะ แก้วมังกรมาขายได้ลูกสองร้อยห้าสิบอะเธอ จะไม่อยากได้ได้ยังไงใช่ปะ เราจะได้ไหมเนี่ย แต่โชคก็ไม่เคยเข้าข้างยายปีเล็กนะคะ เออ ฝนก็ตกหนัก ก็เลยต้องมาขุดของเสร็จปุ๊บ ไปผ่อนหน้าความลงแล้วค่ะ <laughs> แล้วไหนล่ะแก้วมังกรที่ใฝ่ฝันไม่ได้ค่ะ งั้นก็ขายละกันนะคะ ไม่ได้แก้วมังกรก็ไม่เป็นไรค่ะ วันนี้เราคงจะต้องยอมแพ้ก่อนกลับบ้านก่อนกัน แล้วแหละ <laughs> มันสภาพอากาศมันคือไม่ดีขึ้นเลย ฝนตกกระหน่ำนะ สงสารยายปีเราท้องไส้อยู่ แล้วก็แอบไปตกปลามานิดนึงจนได้ก้อนคริสตัลนะคะ สงสัยเราจะต้องทำธุรกิจคริสตงคริสตัลปะ อ่ะเพื่อนมามาหาได้เลย อ้าว เหมือนยายปีจะคลอดแล้วค่ะ นะคะ อ่า อะไรเขาเรียกอะไรอ่ะ ปวดท้องคลอดนะคะ จินซูนะคะ ภาษาญี่ปุ่น คือภาษาไทยก็คือแบบน้ำคร่ำแตกแล้วนะคะ อุ๊ย เหมือนสวรรค์มาโปรด เขาบอกว่า เขาต้องการจะให้มรดกเรา แน่นอนค่ะ คือจังหวะนี้คือต้องเอาแล้วนะ จะหยิ่งไม่ได้แล้ว เพราะเราจะได้แบบมีเงินจ่ายหนี้ เอาจ่ายไปเลยจ้า หนี้งวดแรกของเรา สองพันเก้าร้อยสิบเจ็ด ป้ายปาบ เงินหายแล้วจ้า อุ๊ย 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 ผู้ชายคนนี้เขาเป็นใครคะ เขาเป็นผู้ใดคะ เขามาได้อย่างไรคะ ใช่จะ เขาจะเป็นชายปริศนาคนนั้นหรือเปล่า เอ้า <laughs> ยายปี <laughs> คือยายปีไม่ไหวค่ะ ก็คือแต่ว่านะคะ เราจะต้องทำความรู้จักผู้ชายหน้าตาดีเอาไว้นะคะ ใครก็ไม่รู้แล้วยายปีลุกขึ้นมาเร็ว นี่ค่ะขอทำความรู้จักผู้ชายหล่อเอาไว้ก่อนนะคะ เพราะว่าเรามั่นใจว่าถึงแม้ว่าจะเป็นผู้ชายที่อยู่ภายใต้หน้ากากนั้นนะคะ เราก็นะคะ ว่าเขาต้องหล่อแน่ๆ อ่า คุยไปนะคะ ยายปีเราก็นะคะ เออ ปวดท้องคลอดก็คลอดนะคะ จะคลอดแล้วเธอยังมีเวลาเหล่ผู้ อ้าว เรื่องแบบนี้มันไปเข้าใครออกใคร ฉุกเฉินแล้วค่ะคุณผู้ชม ยายปีของเรานะคะ คลอดธรรมชาติไม่ได้ก็เลยจะต้องมาคลอดที่โรงพยาบาลนะคะ ซึ่งคุณหมอคะช่วย ผ่าคลอดให้หนูหน่อยค่ะ นะคะ หนูทนตรวจปวดท้องมานานแล้วค่ะ คุณหมอคะ อ้าว ออกมาแล้วนะคะ เป็นลูกชายค่ะ ซึ่งเราจะตั้งชื่อลูกว่าอะไรดีเนาะ หลังจากคิดอยู่นานนะคะ ก็เลยตัดสินใจว่าจะให้ลูกชื่อว่าแสงทองนะคะ <laughs> จะตั้งชื่อว่าเรืองแสงก็กระไรค่ะ สงสารน้อง งั้นลูกเป็นผู้ชายด้วย อ้าว หุยแกดีมาก พอเกิดปุ๊บ ความต้องการเต็มเลย โอ้โห ก็เหมือนแบบนะคะ โรงพยาบาลนะคะ ก็คือถ้าเรามารักษาเนี่ย เราก็จะได้ฟื้นฟูตัวเองไง อา ขอบคุณนะคะคุณหมอ นี่ไง ออกมาแล้วนะคะ น้องแสงทองเบบี้เบใจ มาแม่ขอดูแลหนูหน่อยลูก โอ้โห ว่าไงครับ เบบี้บอย เออ แต่เราจะยังไม่รีบนะคะ เราคิดว่าในวัยเด็กเนี่ยดูแลง่ายนะคะ ในวัยแบบเตาะแตะเราจะไม่ยังไม่รีบให้น้องนะคะโตนะคะ <chuckles> ขอหาเงินก่อน ใดๆก่อนเนาะ เพราะว่าเด็กอะวัยเนี้ยดูแลง่าย กลับบ้านกันเถอะค่ะลูกแสงทอง กลับมานะคะ เราก็จะรีบมาตกปลานะคะ ซึ่งอะเราคิดว่าเราจะยอมแพ้แล้วค่ะ เราจะซื้อ อ่า ถังขยะนะคะ ภาคเอโคมาเพื่อไว้คุ้ยค่ะ เพราะว่าในระหว่างที่เราเลี้ยงเด็กอ่อนเนี่ย ผ้าองผ้าอ้อมเนี่ยฉ่ำค่ะ จะได้ค้นได้เรื่อยๆ อ่า ในที่สุดเราก็ได้เงินนะคะ มาซื้อ ห้าร้อยสี่สิบ ค่ะ ถังขยะนี้แหล่งขุมทรัพย์ของเรานะคะ แล้วเราก็ดันจ้างนะคะคุณหมอมา เออ นี่เอาผ้าอ้อมใส่เข้าไปในถังขยะทุกคน แล้วเราก็จะได้ค้นได้ ระหว่างนี้เราก็มาดูแลลูกนะคะ ส่วนคุณหมอคะ คุณหมอเนี่ย หนูเรียกมาที่บ้านเนี่ย คุณหมอไม่ได้ช่วยหนูเลย งั้น เราจะเลิกจ้างนะคะ เราก็จะให้คุณหมอเนี่ยกลับบ้านไป ซึ่งตอนนี้มีเงินอยู่ เจ็ดสิบเก้า คุณหมอจะเรียกเราเท่าไหร่นะ เดี๋ยวเรามาดูกัน ซึ่งการที่เรียกพยาบาลหรือว่าเรียกผู้ช่วยผดุงครรภ์มาที่บ้านเนี่ย เราจะต้องเสียเงิน โอ้โห เก้าร้อยสี่สิบ อ่ะ ช่างมันนะคะ เรามาซ่อมตู้เย็นแล้วก็เตาที่ผุพังๆนะคะ ที่ อ่า เราให้มากันดีกว่านะคะ เพื่อที่จะได้ฝึก skill ด้วย เราจะต้องแบบเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวที่เก่งรอบด้านนะคะ ในระหว่างนี้เราก็มาเคลียร์นะคะ ของที่ไม่จำเป็นนะคะ หมอนคลอดลงคลอดลูกนี่คือไม่มีเลยนะคะ คนที่สองดีมากเลยที่ไม่ใช่แฝด แต่ละเสียวจะได้แฝดมาก อ่า ในเมื่อเรามีถังขยะแล้วนะคะ เราก็ทำการเคลียร์รอบๆบ้านนะคะ เราก็จะแบบ เออ จะเตรียมตัวเปิดธุรกิจ เปิดได้เมื่อไหร่นะคะ ผ่านเวลามากว่า สิบห้า นาทีแล้วนะคะ ไม่ได้อะไรเลยนะคะ <chuckles> หลังจากนี้นะคะเราก็จะเห็นแม่นะคะ แม่ปีเล็กของเรา ขุดถังขยะไป คุ้ยไปค่ะ คุ้ยไปเรื่อยๆ คุ้ยไปจนกว่าจะได้ของดีนะคะ ไปอีกเลยค่ะ อ่า อย่าไปรอช้า อ่ะ ขุดไปนะคะ ปีเล็กนะ <chuckles> นี่ จนเราได้เฟอร์นิเจอร์ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า มานะคะ พอมีเงินนิดหน่อยนะคะ ในการคุ้ยขยะอย่างเดียวเนี่ย มันไม่ทันกินค่ะ เราก็จะทำอาชีพเสริมด้วยนะคะ ทำงานแบบว่าช่างไม้นะคะ ประดิษฐ์ของ อ่ะ ไม่รอช้าไปกันต่อค่ะ คุยขยะ คุยไป อ่ะ ทำเฟอร์นิเจอร์ไม้ไป อ่ะ โอ้โห ขายได้สามร้อยห้าสิบ แล้วก็ที่อาบน้ำขายได้ห้าร้อยห้าสิบ แล้วก็หน้าต่าง สามพันสามร้อยเจ็ดสิบ ไปค่ะ รออะไรขายเลยค่ะ อือหือ นี่นะคะ จ่ายหนี้ไปเลย พอจ่ายเสร็จแล้วนะคะ เช้ามาเราก็นี่นะคะ เราซื้อแมลงนะคะ กับแท้งน้ำนะคะ เพื่อที่ไว้ใช้ผลิตเชื้อเพลิงแบบไร้มลภาวะนะคะ แล้วก็เราก็อย่าลืมมาดูแลแมลงนะคะ ดูแลลูกแล้วยังต้องดูแลแมลง แล้วก็ไปเก็บน้ำนะคะ จากแหล่งตกปลาเราเหมือนเดิม เราดูแลลูกเราตลอดนะ ถ้าเราไม่ได้ดูแลลูกนะคะ เราจะ อ่า โดนเอาลูกไปตั้งนานแล้วนะคะ นี่เห็นไหม ดูแลอยู่ตลอดนะคะ และแพมเพิร์สขวดนมนี่เอาไว้ทำไม ใส่ถังขยะค่ะ เพื่อที่จะเอาไว้คุ้ยขยะนะคะ เราก็จะแบบว่าเป็นแบบ แบบพวกแบบนะคะ ปลอดมลภาวะนะคะ แล้วก็ คือลูกนี่นะคะ เราจะไม่ยอมให้ <chuckles> ยังไม่ให้อายุขึ้นนะคะ เป็นเด็กวัยนี้เลี้ยงง่ายบอกแล้ว จะได้มีเวลาหาเงินนะคะ ขออยู่ตัวกว่านี้ก่อน เดี๋ยวจะจับลูกโตแล้ว คุยต่อไป คุยค่ะ คุย โอ้โห รอบนี้คือแหลมตีซีตีสรดิตมาก <laughs> นี่ เราได้โซฟงโซฟา แล้วที่สำคัญได้ สิ่งที่ทำให้เรารวยมากๆ คือเตาค่ะ เราจะไม่ใช้เตาที่คุยได้นะคะ เราจะหยิ่งค่ะ เราจะซ่อมเตาที่เขาให้มาเองนะคะ แล้วก็วิทยุอันนี้นะคะ มาจากภาค Royal เราก็จะซ่อมค่ะ เอาไว้ฟัง เออ โอเค เราเริ่มลงตัว เราก็จับน้องแสงทองโตนะคะ แล้วก็จับเปลี่ยนโฉมเรียบร้อยแล้วนะครับ ดูสิครับ น้องแสงทองเห็นไหม ขาวหล่อผู้ดีขนาดนี้ ผู้ช-คนเป็นพ่อนี่จะต้องแบบ นะ หน้าตาดีแน่นอน แต่เรายังไม่บอกหรอก เดี๋ยวมันจะไม่รู้ไง นี่เราก็แบบว่าแต่งบ้านใหม่แล้วนะคะ เงินก็เหลือแค่หกร้อยแล้ว แล้วคือ อย่างที่บอกเลยว่าจับน้องแสงทองโตแล้วเนี่ย เฮปปี้เล็กจ้ายุ่งกว่าเดิมเยอะเลยทุกคน ก็คือเราสะ เราซ่อมตู้เย็นไปแล้วนะคะ แล้วเราก็เปลี่ยน อ่า ทุกอย่างเลยนะคะ เราเพิ่ม อ่า โต๊ะทำงานนะคะ เป็นโต๊ะแบบที่ดีกว่าเดิมนะคะ แล้วก็มีต้นคริสตัลก็เริ่มโตแล้ว แล้วก็มีโต๊ะคริสตัลค่ะ เรารอให้ต้นคริสตัลเนี่ยออกดอกออกผลนะคะ เราจะได้แบบเออมาทำคริสตัลกัน เพราะมันรวยไง ทุกคนจำพี่ชาวีได้ปะ เออ นั่นแหละ มันรวยจริง แล้วก็ที่เห็นหน้าต่างในบ้านนะคะ มันก็คือ เอ่อ จากกิจกรรม อีเวนต์นะคะ ที่ตอนนี้ล้อ Legacy ค่ะทุกคน อย่าลืมไปทำเด้อในช่องเราก็มีนะ เห็นปะ หน้าต่างดูดีมาก ในส่วนของการหาเชื้อเพลิงนะคะ เราได้ซื้อ อ่า แมลงเพิ่มนะคะ เราก็จะสามารถเก็บสะสมเชื้อเพลิง แล้วก็พอเราเสร็จแล้วเนี่ย เราก็จะเอาไปใส่ใน อ่า ตู้แดงๆข้างๆได้นะ เติมเชื้อเพลิงข้างๆได้ ใช่ ตอนนี้เราก็พอมีไฟที่จะแบบให้ใช้นะคะ เพื่อที่จะได้อาบน้ำอุ่นได้ ก็คือทุกคนจะต้องมีเครื่องอันนี้นะ ข้างๆนี้ เออ เครื่องสีแดงอันเนี้ย ก็แล้วเราก็เลี้ยงแมลงไปสักสองอันนะคะ เดี๋ยวลองดูว่าถ้าเราเปิดคาเฟ่เราจะต้องใช้เพิ่มไหมอะไรยังไง เดี๋ยวค่อยว่ากัน เออ แล้วต้นคริสตัลเมื่อไหร่จะออกผลจ๊ะ ต้องการจ้า นะคะ เพราะว่าอยากขายแล้ว คริสตงคริสตัล โอ้ย นี่ก็ทวงอีกแล้วอะ ทวงบ่อยมาก บอกเหลือเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ จะขึ้นดอกเบี้ย ห้าเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวรอฉันรวยก่อนเถอะ ฉันจะจ่ายมันไปเลยทีเดียวแสนหนึ่ง เฮ้อ เซ็งมาก อุ๊ย ใคร ใครกันนะ ทำไมหล่อเบอร์นี้ อุ๊ย ผู้ชายหน้าตาดีมาเคาะประตูบ้านมาทักทาย หล่อมากค่ะ เป็นราชวงศ์ด้วย เซบาสเตียนค่ะ โอ้โห มันแบบเคมีเข้า ปิ เอ้ย ไม่ใช่นะคะ เข้าใจแบบโดนใจปิ๊เล็กอย่างแรงเลย คือหล่อมากอะ เออ ทุกคนเห็นไหม ผู้ชายคนนี้เขาหล่อหล่อเนาะ เออ แปลกนะ แบบเป็นอาทิตย์แล้วยังไม่มีแบบ เพิ่ง เพิ่งมา เพิ่งมาเคาะประตูบ้านเลย เจ๊ะ หล่อสุดๆ เขามีอะไรหรือเปล่า เพราะว่ายายเขาหลงเสน่ห์ยายปิ๊เล็กหรือเปล่า แต่ก็ไม่น่าจะใช่นะ ดูสภาพสิ เออ อ้าว นะคะ มาทักมาทายแล้วก็มายืนร้องเพลงอยู่หน้าบ้าน เพื่อ เพื่ออะไรคะคุณพี่ เข้าไปในบ้านสิคะ พอเข้ามาในบ้านเนี่ย ก็ดูถือวิสาสะ อาบน้ำ สนิทกันหรือยัง มาอาบน้ำบ้านฉันเนี่ย ฮัลโหล แล้วน้ำไฟมันหายากด้วยพี่ โอ้โห แล้วก็ยังมายืนร้องเพลง โอเคค่ะ เราก็ล่ำลากันไปด้วยผู้ชายสุดหล่อคนนี้นะคะ คุณเซบาสเตียน แล้วเจอกันใหม่ อี พี หน้านะคะ สำหรับ อี พี นี้ขอบคุณทุกคนนะ มากนะคะ บ๊ายบายค่ะ
ご視聴ありがとうございました。チャンネル登録、高評価よろしくお願いします。